ข่าวด่วน กลโกงรูปแบบใหม่กำลังระบาดหนัก ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดนหลอก ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ
แฉกลโกงมิจฉาชีพส่ง SMS ปลอมลวงมากับธนาคารผ่านอุปกรณ์ FBS โดยไม่ได้ส่งผ่านเครือข่ายมือถือ ย้ำปัจจุบันธนาคารเลิกส่งลิงก์ผ่านทาง SMS แล้ว
เพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยได้ข้อความแบบนี้นะคะ แต่หลายคนก็อาจจะเป็นข้อความจริง และหลายคนก็จะมีข้อความปลอมนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นข้อความจริง ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นข้อความปลอม ให้สังเกตไว้ก่อนเลย ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าข้อความที่แนบลิงก์มาด้วยเนี่ย ส่วนมากจะเป็นข้อความปลอมจากมิจฉาชีพ โดยทางสืบนครบาล IDMB นะคะเขาบอกว่าแก๊งมิจฉาชีพเนี้ยจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า FBS ที่สามารถส่ง SMS เนี่ยไปหาเหยื่อได้ โดยปลอมชื่อให้เหมือนกับหน่วยงานอื่นๆ แม้กระทั่งหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจอื่นๆ เช่นสรรพากร หรือว่าแม้แต่คนที่ซื้อประกันไว้ก็จะมีลิงก์ของบริษัทประกัน ที่ถูกปลอมแปลงจากมิจฉาชีพเหมือนกันเนาะ และมันไม่ได้ส่งผ่านเครือข่ายมือถือนะ ดังนั้นถ้าเราไปถามเครือข่ายมือถือเนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องนี้เลย และพอมันแนบลิงก์มาเนี่ยกลายเป็นว่าคนก็จะหลงเชื่อว่ามาจากธนาคารจริง ๆ พอเรากดไปปุ๊บเพียงเสี้ยววินาทีเดียว มันดูดเงินจากในบัญชีเราเลย และเรามาดูหน้าตากันว่าไอ้เครื่องมือที่มิจฉาชีพมันใช้ว่าชื่อ FBS เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในภาพถัดไปเลยค่ะ และนี่คือหน้าตาของมันค่ะ ไอ้เครื่อง FBS เนี่ยที่สามารถส่ง SMS ไปหาเหยื่อได้ มันจะคล้ายๆกล่องที่อยู่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับกันอยู่ตามท้องถนนเนาะ แต่มันมีเสาคู่ 2 อันอยู่ด้วย เพื่อใช้จับสัญญาณค่ะ มันเป็นเทคโนโลยีสามารถจำลองตนเองเป็นเครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งได้ เมื่อมีเป้าหมายเข้ามาใกล้อุปกรณ์ไอ้ตัวเนี้ย โทรศัพท์มือถือจะหลุดจากเครือข่ายโอเปอเรเตอร์เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียว และไปจับกับสัญญาณ FBS แทน เพื่อส่ง SMS ปลอมไปยังเป้าหมายโดยไม่ทันได้สังเกตเลย และไอ้อุปกรณ์ FBS เนี่ยเป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่ที่สามารถนำไปไหนก็ได้ด้วยนะ แต่เดิมเจ้าเครื่องเนี้ยหน่วยงานตำรวจในต่างประเทศเขาจะเอาไว้ใช้ในภารกิจต่างๆ แต่ตอนนี้กลายเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพไปแล้วอะ มันน่ากลัวมาก และกลโกงและเทคนิคของ FBS ของมิจฉาชีพเนี่ยเคยระบาดและเกิดขึ้นแล้วที่จีนนะคะ เมื่อปี 57 เมื่อการพบอุปกรณ์ดังกล่าวจำนวนถึง 1,500 สถานีมันหลุดไปได้ยังไงก่อน ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีผู้ต้องสงสัยประมาณ 3,540 คนนะ และจับดำเนินคดีไปแล้ว 1,330 คน โดย FBS เนี่ยเริ่มเข้ามาแพร่ระบาดในไทยเมื่อช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ และเราคาดว่าน่าจะเป็นจากพี่จีนหรือเปล่าเนาะ เราก็ไม่อยากไปโทษเขานะคะ อาจจะเป็นมิจฉาชีพประเทศไหนก็ได้เนาะ แต่ยังไงให้เพื่อนๆสังเกต SMS ไว้นะคะ แล้วอย่าจิ้มลิงก์อะไรมั่วนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ เราอยากจะบอกว่าธนาคารเขาเลิกส่งลิงก์ผ่านทาง SMS กันแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครยังได้อยู่เนี่ย ให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นของมิจฉาชีพนะคะ ถ้าสงสัยให้ไปติดต่อธนาคารหรือหน่วยงานที่เราได้ SMS มานะคะ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ ที่ได้มาเตือนกันในวันนี้จากสกมช เนื้อหาข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์นะคะ แล้วก็เครดิตรูปภาพจากเพจสืบนครบาล IDBM ค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอื่นๆดีๆของเรานะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนคนอื่นได้รู้ข่าวนี้ด้วยนะคะ กดบันทึกไว้ดูด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดรีโพสต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ